ขึ้นไปแล้วนะครับผมขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปแล้ว เดินมาเดินมานี่เดินมานี่เดินมาก่อนเดินมานี่ก่อน สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ครับติดลมไปแล้วนะครับผม ใต้ จันเลยนะครับ ลงไปแล้วนะครับเป็นว่าวขนาดสามเมตรนะครับเป็นว่าวก้านลานนะครับที่งานอำเภอห้วยราชจังหวัด บุรีรัมย์นะครับผม ถ้าไม่มีแฟลชมันจะมองไม่ชัด แต่พอเราเปิดแฟลชปุ๊บ จะเห็นไฟหมดเลย
เอ้ยไม่เจอ เอ๊ะเป็นภาพแตก
มันจะเป็นภาพแตก ถ้าเพิ่มไฟปุ๊บ แนวจะสวยเลยครับ โอเคครับติดลมไปแล้วนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม โอเคนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ติดลมไปแล้วนะครับ โอ้ใต้ดวงจันทร์เลยครับหนูครับอยู่ข้างดวงจันทร์แล้วครับเป็นอะไรที่สวยงามมากครับพี่น้องชาวบ้าน โอ้โหเธอหวัดเจี๊ยบ สวยงามครับ โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe และกดติดตามช่อง YouTube ช่องเนียนัทบุรีรัมย์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม